สวัสดีค่ะวันนีช้ชาแนลจ้ามากินยำแซลมอนตอนเย็นๆกันจ้าน่าอร่อยไหมจ้าแซลมอนจ้ายังไม่ราดน้ำจิ้มเลยจ้าจ้าเดี๋นวนะ เดี๋ยวอันนี้คือพริกพริกอ่อพริกทอดนะจ๊ะพริกทอดพริมลิภายราดไปเลยจ้าน้ำจิ้มราดไปเลยน้ำจิ้มปลาจ้าปลาดสดจ้าน้ำปลาจากหยเลยจ้าโอ้ยัปจักจีบอ,อ่ะเทลารถโอ๊ยน้ำลายแตก ทำลายแตกจุ๊วๆมาจา้ะเข้าเหนียวตามเคยเดี๋ยวาจะดูไหนแล้วนะยูทูบอ่ะเ,เออมาส์ มาเด้อมาเด้อหิวข้าวเลิกงานมาแลวหิวหิวหิวแม่หิวหิว,หวแม่หิวหิวผัดเห็ดจ้ะผัดเอ่ห็ดต็ดเห็ดอ่าซุปปิโลจะ้ะใส่ไข่ใส่น้ำมันหอยเมื่อวานหอม ใช้มือเลยนะจ๊ะขออนุญาตปาสม้มตำเน้นเน้นมากึก้นมากเลยคจับ ดยอดแกงห,หอมกันมาจะมาเก็บหัวหอมเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยกินโอ้ยแซ่บหิวข้าวหิวค่ะคักสดเลยจ้า mặn mà mặn chuột cò đây là ta hành bên trên chín mắc cửa thế cái hành bên trên chín hành cái nước tảo nó หอมก็หั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็มะนาวก็หั่นเป็นลูกเตา๋าหอมผิดพอด ยอดยอดของฟลามอบลล์น้ำจิ้มนี่น้ำลาดปลาสะมันสุดยอดเลยสดไ้เลย ตอนนี้เมื่อเช้าหมาตกสายมาบ่ายโมงมาแเด็ดออกน่าร้อนหมามาจากไหนไม่รู้ มาหลงด้วยดูสซดอีกเลยจ้าพิกทอดก็หอมหอมซดเลยจ้า เน้นเน้นอร่อยมังคเสร็จก็จะพาลูกสาวไปไว่ายน้ำเน้นเน้น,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 นปลาช่อนให้กัน

สุนันหวานสุดๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมันนี่ชาแนลด้วยนะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ